นะฮะไอ้ก่อนหน้านี้เราจะเรียนเรื่องหารลงตัวซึ่งเขาสอนจบไปแล้วถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องการหาหรมด้วยวิธียูคลิด เคยได้ยินมาก่อนไหมแองจี้ เคยได้ยินไหม เคยใช่ไหม วิธีการทำยังไงรู้ว่าการหาหรมด้วยวิธียูคลิดเนี่ยนะฮะแล้วทำไมเขาไม่หาหรมด้วยวิธีการตั้งหารธรรมดาเพราะอะไร เรารู้เหตุผลไหมทางบ้านทำไมถึง ข้อดีของวิธียูคลิดเนี่ยหรือของคุณลุงคนเนี้ย มันมีข้อดีคือยังไงรู้ป่ะถามพีมแล้วกัน เนี่ยพีม
ครับ
นะฮะข้อดี
อะไร
ดูเลยมันต้องดูชื่อยังไงมันมาไหนไม่ นะ พีม ข้อดีของยูคลิดคืออะไรรู้ไหมเราทุกคนนะเคยได้ยินอยู่แล้ววิธียูคลิดจริงไหม ใช่ไหม น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วจริงไหมวิธียูคลิด แต่ข้อดี
มันเป็น pattern หรือเปล่าครูมันเลยง่าย
ไม่ใช่หารสั้นก็เป็น pattern ใช่ไหมหารสั้นก็เป็น pattern ก็ตั้งหารสั้นแล้วก็หารไปเรื่อยๆมันก็ pattern ป่ะ จริงป่ะ นะฮะ คืออะไรรู้ไหมแองจี้ งั้นต้องถามแฟนคลับ ต้องถามแฟนคลับของยูคลิด นะฮะเกสเรารู้ไหมเนี่ยเราเลือกเขาเนี่ยเลือกเขามาทำโครงงานเนี่ยเรารู้ไหมข้อดีของวิธีหาหรมยูคลิดคืออะไร
หนูแค่บอกประวัติแล้วก็ผลงาน หนูไม่ได้ไปศึกษาอะไร
ก็นั่นแหละเรื่องของเรา
สวยแล้วเนี่ย
ล้ำลึกขนาดนั้น
ฮะ
สวยแล้วเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
โดนจับแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
จริงวะเนี่ยเหรอ
มันไม่เสียภาษี
เฮ้ย ดูดิใครเขาสั่งมันต้องมีเบอร์โทรพูดเฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว ตัวร้ายของเรา นี่เอง เจอชื่อแล้ว โอ้โหนะ รู้เลย รู้เลย มาดูนะฮะทุกคน ข้อดีทุกคนจดนะฮะ วิธียูคลิดข้อดีคือมันใช้หาหรมของตัวเลขเยอะๆได้จดทุกคน นะข้อดีเนี่ยนะฮะใช้หาไม่ใช่แค่แบบไว้หนวดเคราแบบหล่ออะไรเงี้ยนะหล่อเหลาเป็นนายแบบเนาะ ใช้หาหรมนะครับของตัวเลขเยอะๆได้ทุกคน ตัวเลขเยอะๆอ่ะเยอะๆคือหลายหลักอ่ะเลขหลายหลักอ่ะพูดง่ายๆ ถ้าเราไปตั้งหารสั้นของเลขหลายหลักเนี่ยคือทำให้ตายอ่ะทุกคนได้กว่าจะเสร็จนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูขั้นตอนการทำทุกคน นะครับขั้นตอนง่ายมากเลยนะครับคือ เราเขียนอย่างนี้นะครับไอเนี่ย ให้ตั้งเป็นสมการอย่างนี้เวลาทำเนอะก็คือจะประกอบด้วยอะไรครับก็เหมือนกับ มีตัวตั้งอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอ้324ครับมันก็เป็นตัวหารคำถาม324คูณอะไรแล้วมันจะใกล้เคียงกับ 1,457 มากที่สุด นะคูณอะไรฮะ ที่มันจะเขียนตรงไหนได้วะทุกคนเอ้ยที่น้อยมากเลยอ่ะขอเขียนอันแอบไว้อย่างนี้แล้วกันนะไอ้นี่มันเกะกะมากเลยตัวนี้ทุกคน นะฮะแล้วอะไรเนี่ยเขาไม่ใช้ปากพูดนะเขาใช้เท้าพูดด้วยทุกคนนะ ง่ายง่ายแค่นี้เองพูดจากเท้าด้วยทุกคน นะฮะ คูณอะไรครับคูณ4จริงไหมใกล้เคียงสุดเลยนะฮะแล้วมันก็จะเหลือเฮ้ย
คุณครูคะอันนี้เล่มไหนคะ
ของ Gifted อ่ะ อยู่ในหนังสือ Gifted อ่ะได้ไปหรือยัง มันอยู่ในเล่มเดียวกันนี่เขาเข้าต่อจากเรื่อง อุปนัยอะฮะ ต่อจากเรื่องอุปนัย
หน้าเท่าไหร่คะ
เจอยัง
หน้าเท่าไหร่คะ
หน้าที่6ของเรื่องหอรม นะฮะของเรื่องการหาร หน้าที่6อันนี้หลักสูตรปกติก็เรียนนะครับเรื่องยูคลิดเนี่ยเพราะฉะนั้นควรจะต้องฝึกเอาไว้นะฮะ มานะ ก็324คูณ4แล้วก็จะเหลือเศษ161อย่างนี้ นี่คือขั้นที่1ขั้นที่2ให้เราทำอย่างนี้ครับเอาไอ้เลขพวกนี้ เราเห็นป่ะ อุ้ยเอาเลขที่เป็นตัวหารเนี่ยครับกับเศษเนี่ย เขียนขึ้นบรรทัดใหม่ เห็นไหมฮะ มันคือ324เท่ากับอะไรครับ161คูณ2แล้วก็เหลือเศษ2จริงไหม161คูณ2เนี่ยได้322อ่ะขั้นถัดไปทำยังไง เอา161เห็นไหม คือตัวหารกับเศษของเราเนี่ยฮะ ขึ้นบรรทัดใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อ้าวถามต่อเลยแองจี้2คูณอะไรครับมันจะใกล้เคียง161คูณ80เห็นไหมเหลือเศษอะไรเอ่ย เศษ1แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับเราจะทำไปเรื่อยๆครับจนมันไม่เหลือเศษเนาะ นะฮะ อย่าเผลอไปใช้80นะใช้ตัวหารเนาะ มันก็คือ1คูณ2แล้วก็เศษคูณ0เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้หอรมเนี่ยครับมันก็คือตัวหารตัวสุดท้ายเนี่ยแหละของเราเนี่ยคือหอรมแสดงว่าอะไรครับ1457นะฮะ เขียนย่อๆอย่างนี้ได้นะครับ1457กับ324เนี่ยมีหอรมคือ1สัญลักษณ์นี้นะครับนอกจากจะใช้แทนคู่อันดับได้แล้วใช้แทนหอรมได้ด้วยนะครับเข้าใจป่ะสัญลักษณ์เนี้ยเข้าใจไหม อย่างเช่นA แล้วก็วงเล็บ B หมายถึงหอรมของ A และ B เข้าใจไหม มันใช้แทนได้หลายอย่างนะทุกคน อ่ะ ก็เรียบร้อยอ๋อข้างล่างก็มีเขียนให้นี่หว่าโถเอ้ย นะไอเราก็ไปเขียนใหม่แต่เปลืองหมึกปากกาแต่ทุกคน อ่ะลองดูอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งไว้84ครับเท่ากับ36เนี่ยคูณ2บวก12เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เอา36เป็นตัวหารเนี่ยขึ้นบรรทัดใหม่ เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายต้องเหลือเศษศูนย์ไอ้ตัวหารตัวสุดท้ายเขาเรียกหอรมอเข้าใจยัง งั้นจบนะ ทุกคนครับ เราไปลองดูข้อแรกเลยอ้าววันนี้บอกพอเอาถึงข้อ4พอวันนี้ดีไหมทุกคน ดีป่ะเกสถึงข้อ4พอดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะงั้นลงมือทำเลยนะฮะ เอาละครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะถามไปทีละข้อแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ เริ่มจากเกสก่อน ลูกศิษย์ของยูคลิด ลูกศิษย์ของพระบิดายูคลิดเกส บรรทัดแรกครับ120เท่ากับ45คูณอะไรก่อนเลย เรส
คูณ2ค่ะ
แล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่เกรส
เหลือเศษ30ค่ะ
นี่คือบรรทัดแรก บรรทัดที่สองยังไงต่อนะ บรรทัดที่สองยังไงต่อนะ
เอา45เท่ากับ30วงเล็บ1บวก15ค่ะ
ยังไงต่อนะ
30เท่ากับ15วงเล็บ2ค่ะ
บวกอะไรด้วย
บวก 0ค่ะ
0 งั้นตัวหารตัวสุดท้ายตัวหารตัวสุดท้ายคือเลขอะไรครับ2หรือ 15ใช่ไหม
5 15
คือหลักการเขียนเนี่ยนะมันต้องเขียนอย่างนี้นะตัวตั้ง ใช่ไหมฮะเท่ากับตัวหารนะตัวหาร คูณผลแล้วก็บวกเศษจริงไหมไอ้เนี่ยคือตัวหาร เข้าใจไหมงั้นตัวหารตัวสุดท้ายเนี่ยคือ15ไอ้เนี่ยคือหอรมอครับเข้าใจยัง เก็ตไหมอ่ะข้อ2เสร็จหรือยังครับข้อ2นะฮะ ลองดูข้อ2แองจี้เสร็จหรือยัง นะฮะ อ้าวงั้นบอกเป็นขั้นตอนมาเลยดีกว่านะแองจี้นะแต่ถ้าเราผิดแม้แต่จุดเดียวเราต้องอยู่ต่อถึง6:30นะแองจี้ เอาอะไรขึ้นก่อน ใช่เหรอ แน่ใจนะ แน่ใจนะแองจี้ ตอบ231คูณอะไรครับ คูณ3แล้วก็บวกอะไรครับ บวกอะไรนะ เศษ96นะ บรรทัดแรกยังถูกอยู่นะฮะ ถัดมานะครับ แล้วก็ เอ้ย <laughs> ถูกต้อง บรรทัดถัดมาฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถูกต้องแล้วก็39เท่ากับอะไรต่อ เอาแล้วเอาแล้วแล้วไงต่อ งั้นตัวหารตัวสุดท้ายคือ3เนี่ยแหละฮะคือ หรมเก็ตอย่าง เก็ตหรือยัง ถูกไหมทุกคน ต่อครับคนถัดไป พิมพ์
ฮะ ครับ
เสร็จข้อ3เสร็จหรือยังเนี่ยนะข้อ3นะ
ยัง
ทำก่อนงั้นทำก่อน
ยังงงอยู่
เอางงขั้นตอนงั้นต้องมาตอบแบบปากเปล่านะถ้างงเนี่ยนะฮะต้องตอบนะ ใช่ไหมคือเวลาเราทำเนี่ยเราก็ดูดิเอาเขาให้หาหรมของตัวไหนเอามาตั้งเป็นสมการอย่างนี้เหมือนเอาสองตัวนี้มาหารกันนะฮะ เหมือนเอามาหารกัน นะครับ แต่เราจะไม่ได้หารแบบตั้งหาร เราจะหารโดยเขียนเป็นสมการเชิงเส้นอย่างนี้ เข้าใจไหมเหมือน789นะฮะพิมพ์789เนี่ยถ้ามันหารด้วย231เนี่ยมันได้ผลหารคือ3เศษคือ96เราจะมาเขียนแบบนี้ก่อนไง
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ตัว หารเนี่ยกับเศษเนี่ยไปหารกันเองอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมแต่ละบรรทัดเนี่ยนะครับเราจะเอาผลหารเนี่ยไม่ใช่ผลหารโทษเอาตัวหารกับเศษเนี่ย ไปหารกันไปอีกรอบหนึ่งจนสุดท้ายต้องเหลือเศษศูนย์เนี่ยตำแหน่งบรรทัดไหนที่เศษเป็นศูนย์นะครับไอ้ตัวหารในบรรทัดนั้นน่ะคือหรม เราทำแบบนี้อ่ะลองดูในข้อ3ต้องลองเขียนดูจะได้เข้าใจ ต้นกล้าได้ยินไหมครับต้นกล้า
ได้ยินครับ
เรียบร้อยนะต้นกล้า
เรียบร้อยครับ
ข้อ3เรียบร้อยนะครับทำยังไงดีครับต้นกล้า
ยังทำไม่เสร็จครับ
โอเคโอเค พักพิไลได้ยินไหมครับพักพิไลฮะ
ได้ยินค่ะ
ภัยพิรักษ์ ภัยพิรักษ์ครับข้อที่3ทำยังไงดีครับภัยพิรักษ์
เอา258หารกับ เอ๊ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมข้อนี้
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วมั่นใจในคำตอบไหมภัยพิรักษ์
ครูหนูทำผิดอ่ะหนูทำสลับกันอ่ะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ลืม เอาตัวเยอะไปไว้ด้านหลังอ่ะ
แก้ก่อนเลยอ่ะแก้ก่อนเลยอ่ะ นะครับ อ่ะลองดู นะให้เวลา1 นาที
อ๋อครูหนูทำถูกแล้วหนูดูผิดแล้ว
โอเคนะเดี๋ยว1 นาทีให้เพื่อนเขาได้ทำนะให้พิรัก ใช่ไหมฮะ เกรซเสร็จหรือยังเอ่ยเกรซ
เสร็จแล้วค่ะ
เอ้ย เอาดีๆเอาดีๆตอบอะไรตอบอะไรหอรบข้าวสารตอบอะไร
หกค่ะ
16อ่ะ
หกหกหก
66
หกค่ะครู
คนอื่นล่ะครับ ไพพิรักษ์ตอบอะไรครับไพพิรักษ์
ตอบหกค่ะ
เฮ้ย พีมตอบอะไรฮะ
ตอบหกครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
เอ้ย ต้นกล้าตอบอะไรครับ
หกครับ
ชัวร์นะครับ ชัวร์นะครับอ่ะงั้นมาดู ก็ขั้นแรกก็คือตัวนี้อ่ะแองจี้ตอบตัวถัดไปคือ อ่ะ ภัยพิลักษ์ตัวถัดไปคือ
ตรงไหนคะ
เนี่ยบรรทัดถัดไปคือ
2 4 6
2 4 6เท่ากับ
เท่ากับ12คูณ20
บวกอะไร
6ค่ะ
ถัดไปคือ
12เท่ากับ6คูณ2ค่ะ
เพราะฉะนั้น หอรมก็คือ6จริงไหมฮะ ปิดท้ายด้วยข้อ4ดีไหมทุกคน อ่ะแองจี้เสร็จหรือยังข้อ4
108ไปครับครู
ชัวร์หรือเปล่านะ ชัวร์หรือเปล่านะแองจี้ตอบอะไรฮะพีมเขาตอบ108นะต้นกล้าตอบอะไรครับข้อ4ครับ
ครูพี่ไม่ได้ตอบผมเป็นคนตอบ
อ๋อเสียงต้นกล้า นะฮะ อ่ะ ก็ตัวแรกก็คือเท่านี้ ถัดไปนะฮะเกรซตอบเลย เกรซตอบเลยถัดไปได้อะไรครับเกรซ
ครูลบก่อน
ต้องลบก่อนเหรอหมายถึงลบตัวนี้ก่อนใช่ไหมหมายถึงลบ
ไม่ใช่ครูลบข้างบนอะ
อ๋อ มันโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะถัดไปคืออะไร
348เอ้ย2484เท่ากับ756วงเล็บ3บวก216
แล้วก็ยังไงต่อครับ
78เอ้ย756เท่ากับ216วงเล็บ3บวก138
แล้วก็ยังไงต่อครับ
138หรือ108อะครู
เอ้ยต้องเท่าไหร่นะ ต้องเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะ
108ใช่ไหมงั้น216ก็เท่ากับ108คูณอะไรฮะ ลงตัวพอดีนะครับงั้น หอรอมเนี่ยคืออะไร ร้อยเท่าไหร่
108ค่ะครู
จบครับประมาณนี้ โอเคไหมทีนี้ถ้าสมมติเนอะเราเจอแบบ3ตัวเนี่ยให้ทำไง เฮ้ยถ้าเจอ3ตัวเนี่ย ก็เราก็เลือกทำเป็นคู่ๆไงเข้าใจไหม อย่างเช่นอาจจะทำคู่นี้ก่อนคือหาหอรมอมาก่อน ใช่ไหมฮะแล้วเอาหอรมอที่ได้เนี่ยนะครับเอามาทำกับ120อีกรอบหนึ่งคือต้องยูคิด2ครั้ง นะก็เดี๋ยวฝากไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะ ไปลองทำมาล่วงหน้าดูนะฮะข้อหน้าถัดไปเนี่ย ใช่ไหม ฝากไว้เป็น homework นะครับ อ่ะวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเชิญครับทุกท่านเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ